สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับรายการของเราเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์นะคะเวลาประมาณ
19.00 น.
ค่ะ
โดยประมาณนะครับ
ค่ะนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมนะคะวันนี้พบกับอาจารย์สะพานเดินเรือเช่นเคยนะคะจะนำเนื้อหาสาระทางด้านโหราศาสตร์มาให้กับท่านผู้ชมวันนี้นะคะส่วนดิฉันอาจารย์ศิริพันธ์ศรีโสภาวดีก็จะมาเป็นผู้ช่วยพิธีกรให้กับอาจารย์สะพานเดินเรือในวันนี้ค่ะ
ครับผมครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนานาพยากรณ์วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน
ค่ะ
2552 นะครับวันนี้ดาวต่างๆโคจรเป็นอย่างไรก็ดูในตารางนะครับ
ค่ะจะเห็นได้ในทางโทรทัศน์นะคะ
เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นเอาทางไหนฝั่งนี้
ค่ะ
โยกไปโยกมาทางบ้านบอกงงฮะ
ค่ะ
นะครับวันนี้จะเห็นว่าดวงดาวที่โคจรในวันนี้นะครับก็มีการเคลื่อนเขาเรียกว่าเคลื่อนยกย้ายราศีกันนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เลข4นะครับเลข4ตรงมือผมเนี่ยครับเลข4นะครับเนี่ยตรงเนี้ยกับเลข8เขาเรียกว่าดาวพุธโคจรเข้าไปที่ราศี
ธนูร่วมกับดาวราหูนะคะ
ธนูแล้วครับ กับราหูเพราะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ฝนจะเริ่มซาลงนะครับซาลงไม่ใช่หมายความว่าฝน
ค่ะ
ตกแล้วซาหมายความว่าเริ่มห่างนะครับก็คือฝนจะไม่ค่อยตกแล้วภาคใต้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับถามว่าทำไมอุ่นขึ้นเพราะว่าราหูยกลงมาแล้วนะครับยกลงมาเจอกับ ราหูเลข8นะครับเจอกับเลข4คือดาวพุธครับผม
ดาวพุธเลข 4นะคะในราศีธนูค่ะ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งของดวงดาวตัวนี้นะครับก็หมายถึงจะเห็นว่าไอ้ดาวพุธเนี่ยตอนนี้โคจรเป็นประนะครับเป็นประ
ค่ะในราศีธนูนะคะค่ะ
ก็หมายความว่าตรงข้ามกับเกษตร แต่ที่ลุงเขาบอกถ้าตรงข้ามกับเกษตรจะเป็นอกตเข้าไปไง
อบต
อ๋อเขา
อบต
บอกไม่ใช่ตรงข้ามกับเกษตรอกตปตนะครับเพราะฉะนั้นตรงข้ามเกษตรทางโหราศาสตร์ก็คือหมายความว่าเป็นประแปลว่าตรงข้าม
ค่ะ
นะครับหมายเกษตรแปลว่ามั่นคงนะครับประแปลว่าไม่มั่นคงหรือแปลว่าอ่อนนะอ่อนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดาวพุธตอนนี้โคจรเป็นประหมายถึงว่าการเจรจาเอกสารการติดต่อเรื่องหุ้นส่วนอะไรจะไม่เอาแน่เอานอนเขาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นมันก็จะมีการผันผวน
ขึ้นขึ้นลงลงผันผวนปรวนแปรค่ะ
เนื่องจากเจอกับราหู
ค่ะ
เลข8เนี่ยก็เรียกหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องหุ้นก็ได้นะครับตลาดหุ้นหรือการติดต่อจะเห็นว่าช่วงระยะนี้นะครับตอนนี้ดาวจันทร์เนี่ยอยู่ราศีมีนนะครับกลุ่มดาวมฤตยูอยู่นะครับราศีมีนเนี่ย มันมีฤกษ์อยู่3ฤกษ์คือเพชฌฆาตราชาแล้วก็สมโนนะครับ
แล้วก็สมโนฤกษ์ค่ะมี3ฤกษ์ค่ะ
ตอนนี้ดาวจันทร์เนี่ย11องศานะครับ11 องศา50ลิดาเกาะนวางลูกที่4นะครับดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะครับแล้วก็เกาะราชาแห่งฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นราชาแห่งฤกษ์ถามว่าฤกษ์นี้ดีไหมดีถ้า3ลูกนวางแรกเนี่ยไม่ดีนะครับเนื่องจากโดน
ค่ะ ค่ะ โรคพิษ
นวางตยางลูกพิษ
โรคพิษนะคะ
นั่นเขาบอกแล้วลูกพิษมันคืออะไรลูกพิษก็คือ เขาเรียกว่าจุดเสีย
ระวังรูปที่ให้โทษแก่เจ้าเรือนชะตาค่ะ
จุดเสียในดวงชะตานะครับเพราะนั้น ใครที่เกิดอย่างเมื่อเช้านี้ถ้าทำพิธีหรือทำอะไรนะครับวันนี้ผมไปทำพิธีกรรมมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังเอาตำแหน่งของดวงดาวและนี้เราจะเห็นว่าไอ้เลข8เนี่ยราหูเนี่ยเลข 8เนี่ยตอนเนี้ย
ราหูเลข 8ค่ะ
มาโคจรอยู่ที่ราศีธนู
ค่ะ
ราศีธนูในดวงเมืองเรามีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อยู่
ดาวเสาร์อยู่ในราศีดวงเมือง
ครับผมทีนี้ พอเขาบอกว่า
ประเทศไทย
ครับผมที่เขาบอกว่าคนที่ตำแหน่งของ
ค่ะ
ดาวเนี่ย ถ้าพูดถึงการขี้โกงหรือขโมยเนี่ยก็คือดาวอังคารกับราหู
ค่ะ ราหูค่ะคือเจ้าเล่ห์ค่ะ
แล้วตอนนี้ ราหูเนี่ยตอนนี้พอเข้าไปเจอพฤหัสปุ๊บเป็นไงฮะ พวกเอาเสียนพระไปโลดเลย
ค่ะในวงการศาสนาค่ะ
นะครับเพราะนั้น เพราะว่าสุภะของดวงเมืองคือศาสนาเกี่ยวกับเรื่องความสงบสุขความราบรื่น และพฤหัสกับราหูเนี่ยเขาเจอกันเมื่อไหร่เขาจะเป็นศัตรูกัน
ค่ะมักจะมีเรื่องราวค่ะ
นะครับตามนิทานชาติเวรถ้าเป็นตัวบุคคลเราจะบอกว่า ระวังสุขภาพจะป่วยช่วงท้องเพราะว่าราหูเนี่ยโดนพฤหัสเนี่ยเอาจับ
ค่ะ ขว้างค่ะตัดครึ่ง
ว่างตัดขาดเลยนะครับ
เป็นราหูกับดาวเกตใช่ไหมคะค่ะ
ครับผมเพราะนั้นดาวคู่นี้ถ้าเจอกันเมื่อไหร่หนึ่งระวังขัดกับผู้ใหญ่
ค่ะสอง
สองระวังเรื่องสุขภาพ
ค่ะสาม
สามจะมีการเรียกว่าระวังญาติผู้ใหญ่จะป่วยหรือเสีย
ค่ะ
นะมีเกณฑ์จะแยกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นพระราหูนี่เป็นดาวใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับและอย่างหนึ่งจะเห็นว่าราหูเนี่ยถ้าพูดตามหลักไปแล้วก็คือโลกใบนี้นี่เองคือโลกของเราเนี่ยเขาเรียกว่าพระราหูนะครับถามว่ารู้ได้ยังไงก็รู้ตอนที่ว่าอาทิตย์จันทร์นะครับแล้วก็ราหูในดวงจักรราศีในปฏิทินโหราศาสตร์นะครับถ้ามาอยู่ร่วมราศีเดียวกันหรือเล็งกันจะเกิดคาดขึ้นก็หมายความว่าราหูนั่นก็คือโลกใบนี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะเกิดคาดหมายถึง
นะครับ คาดก็หมายถึงเงามืดของดวงจันทร์ที่ไปบัง
ค่ะ ค่ะ
ดวงอาทิตย์
แล้วมีอิทธิพลต่อมนุษย์ยังไงคะอาจารย์
มี ครับเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเขาถือว่าเป็นตัวให้พลังนะครับให้พลัง
ค่ะ
ให้เพราะนั้นเราสังเกตดูเด็ก กลางคืนเนี่ยพวกเราเรารู้สึกจะ โอ้โหอยากจะหลับจะนอนไม่มีเรี่ยวมีแรง
ไม่ได้รับแสงพระอาทิตย์ค่ะ
ไม่ได้พอเช้ามาเห็นแสงอาทิตย์ที่มันมีแสงสว่างขึ้นรู้สึกมันสดชื่นมีแรงวันใดที่เราตื่นขึ้นมาพระอาทิตย์ไม่ขึ้นท้องฟ้าหลัวรู้สึกมันหงอยหงอยนะ
ค่ะ กระปรี้กระเปร่าค่ะ ไม่อยากตื่นอยากนอนต่อ
เนี่ยเขาเรียกว่ามันไม่มีพลังของแสงดวงอาทิตย์เพราะนั้นเมื่อดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวพลังชาร์จแบตให้กับมวลในสรรพสัตว์ในโลกนี้นะครับเมื่อมันไม่ให้แสงมาปุ๊บมันก็เกิดจุดมืดขึ้นในตำแหน่งนั้นเมื่อเกิดมืดมันก็เกิดพลังสิ่งที่ไม่ดีเพราะนั้นเราเห็นว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมักจะมาในความ
ค่ะ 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 ความมืดค่ะ
เพราะฉะนั้นผีก็มาใน
ค่ะ ความมืดเหมือนกันค่ะ
ผีกลางแจ้งก็มี
ค่ะเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวค่านี้คือทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาในดวงนั้นใช่ไหมคะ
นะครับผี ก็หมายความว่า แล้วแต่ว่าจะอยู่ของส่วนใดของร่างกายจะอยู่ราศีอะไรของเรือนชะตา
ค่ะ ค่ะ แต่อันดับหนึ่งก็คือสุขภาพไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งของราหูเนี่ยนะครับหมายถึงการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทีนี้เราจะเห็นว่าราหูเนี่ยยกมาในพื้นดวงของประเทศไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ราหูเนี่ยจะอยู่ที่ราศีมีน เป็นวินาศนะครับวินาศแปลว่าเรือนที่12หรือว่าเรือนสุดท้ายหรือวินาศแปลว่าวิบัติซ่อนเร้นปิดบัง
ค่ะความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนะคะเรือนที่ 12 ของ
นะครับ ครับหมายถึงการคุมขังด้วย
ราศีของลัคนาค่ะ
ราศีเมษของลัคนาโลกนะครับ
ค่ะลัคนาโลก
แล้วตอนนี้ราหูเนี่ยมาราศีธนูเป็นเรือนที่9ของลัคนาโลกและก็ลัคนาดวงเมืองด้วย
ค่ะ ดวงเมืองด้วยนะคะ
นะครับราศีนี้มันหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องจะเห็นว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือน
ค่ะ
ตอนนี้พี่หูเขาเข้าไปปุ๊บ
กระทับดาวพฤหัสเสาร์ราหู
เพราะนั้น ครับทีนี้ไอ้
ค่ะแล้วก็มีดาวพุธมาจันทร์ค่ะ
พฤหัสกับไอ้เสาร์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันค่ะ
พอพี่หูไปเจอพี่เสาเขาก็เฮเล่เฮเล่พวกเดียวกันนะทีนี้
ช่วยเหลือกันค่ะ
เสร็จแล้วพี่หัดเนี่ยพี่หัดจะอยู่คนเดียวเลยแล้วก็พักองศาซะด้วยตอนดวงเมืองเราพฤหัสพักองศาอยู่เพราะนั้นก็เหมือนพระเจอโจรสองคนร่วมกันนะครับตอนนั้นมันก็เลยเล่นอะไรเสาคือของเก่าเพราะนั้นตอนนี้พระเก่าๆโดนหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ราหูนี่คืออะไรครับสิ่งไม่ใช่
ค่ะ พวกยาเสพติดนะคะอาจารย์
ราหูนี่คือสิ่งเขาเรียกพัฒนาแปลกปลอมเพราะนั้นไอ้ราหูเนี่ยไปเจอเสาก็คือของที่มันเป็นลักษณะการผสมผสมก็คืออะไรครับทองเหลืองไง
ค่ะ
พวกเล่นพระเสร็จเล่นยกอะไรฮะ
อ๋อค่ะ
อะไรเนี่ยกระถางธูปทองเหลืองนะครับเล่นหมดตอนนี้เพราะนั้นจะเห็นว่าช่วงนี้เราต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโจรครับเขาเรียกว่าโจรขโมย
จนขโมยค่ะ
นะครับเพราะราหูกับอังคารเนี่ยตำแหน่งดาวสองตัวเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุของ
ลัคนาค่ะ
ลัคนาโลกเพราะฉะนั้นเรือนพันธุก็หมายถึงบ้านหรือที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ปลูกบ้านขึ้นบ้านใหม่ลองดูฮะเอาราหูหรือเสาราหูเรื่องอังคารอยู่ในเรือนพันธุเลย
ค่ะ จะต้องถูกขโมยขึ้นบ้าน
แป๊บเดียวขโมยงัดบ้านขโมยขึ้นบ้านเลยเพราะนั้นก็ที่บอกการดู
ค่ะ เพราะฉะนั้น การวางฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องไม่ให้ดาวราหูกับดาวอังคารกลุ่มกัน
วางเรื่อง ดาวอังคารเนี่ย ดาวตัวเนี้ยไม่ต้องกุมก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
ในเรือนพันธุ ที่มีความสัมพันธ์กันในพันธุใช่ไหมคะ
ถ้าอังคารนี่หมายถึงโจรงัดเงี้ยโจรแบบผู้ร้ายถ้าเป็นราหูเนี่ยประเภทอาจจะเป็นนักเลงพวกยาเสพติดของมึนเมาพวกอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นไอ้ดาวบาปเคราะห์สองตัวเนี่ยเขาจึงวางหลบไว้หลบให้มันไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศซะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ วินาศนะคะ
นะครับเพราะนั้นการทำตำแหน่งของการวางดวงบางคนเนี่ยมาถามผมในเว็บของเรานะครับ
ค่ะ
masteryak.net นะครับเดี๋ยวจะดูเพราะนั้นใครมีปัญหาอะไรก็ไปที่
ค่ะ
master ยักษ์ง่ายๆหรือ www.masteryak.net เนี่ยเข้าไปจะมีเนี่ยตอนนี้มีทางบ้านเนี่ยเข้าไป
.net นะคะค่ะ เข้าไปถามตอบเยอะนะคะ
ถามตอบเยอะ เดี๋ยวจะมีอยู่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับว่าทางบ้านเนี่ยเข้ามาถามเรื่องอะไร
ค่ะ แล้วก็เรื่องการวิเคราะห์ชื่อด้วยอาจารย์ในเน็ตก็ถามมาก็จะตอบให้ค่ะ
ครับผม